แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องแกง แกงเห็ดเผิงใส่หน่อไม้ อืมหอมหอม ใส่น้ำปลาร้าก่อนจ้ะ อืม สิเค็มแล้วอะ ใส่ผงนัวจ้ะ อืม นี่ก็สิใส่ ใบแมงลักเลยจ้ะนี่โอ้ยหอม ใส่ลงไปหอมๆ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิงอืม แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ อืม หอมคักจ้ะโอ้ยซิมก่อนบาดเนี่ยหอมใบแมงลัก อืมนัวแล้ว โอเคนะจ้ะแค่นี้ละจ้า